ลองดีกว่า
มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องกินข้าว มา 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 มา
มีช้อนกลางแล้ว
คิวฟรี คิวฟรีแล้ว คิวฟรีแล้ว
กินข้าวกลางวันเด้อเนี่ย วันนี้อยู่นาเด้อนี่ ทำหน้าที่
เป็นไงแฮง
ของลูกผู้ชายชาวนา
พอดีเนาะ
มา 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 ใครยังไม่ได้กินข้าวตักข้าวกินด้วยกันเด้อ
เออ กว่าจะมาถึงก็หมดพอดีว่า
มา มานี่
ให้มันดูแกงปลา
เออ เออ มาเด้อว่างั้น
มาพี่ มาพี่
มาเด้อ มาเด้อ
มากมายหลายอย่าง หลากหลาย
เห็นยายขอแล้ว
จะฉายไป ฉายไป
มา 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 กับพี่น้อง พี่น้อง
กินโลด กินโลด
มา มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ยายคอจ้ะ
เออ บอกยายคอแล้ว อยู่ไหน
อยู่ไหนลูกยายคอ
ยายคอ กินข้าวเที่ยงแล้ว
ตอนนี้ยายคออยู่ไหน
โอ้ ไข่ปลา
เขาเรียกกินข้าว
เออ ว่าไข่ปลาฉัน
ไอ้สี ตั้งเอาไข่ปลา
นี่ เม็ดพริกเรือปลาร้า
มึงไข่ปลาแค่เขากินเป็น ค่อยไปกินข้าวขนาดเลย
ปลาร้า
นี่จะรู้มึงเหรอ
นี่นะทำน้ำยาเนาะ ไข่ปลา
อร่อย
อร่อยฟองเนาะ
ลองชิมเถอะ รสชาติน่ะ ยายศรีชิมรสชาติ
จ้ะ
แซ่บๆ
อื้อหือ ยังอร่อย
ผัดผักบุ้งผัดจืดๆ กิน
แม่พริกกินพริกเนี่ย
พริกกินพริกเนี่ย
แม่แต่ก่อนฉันเลี้ยงควายก็งี้
เจนคือกันเนี่ย เอาพริกกินพริกเนี่ย
ยกน้ำแข็งมาโคขยำ
ฉันก็พริกกินพริกคือกันนั่นเนี่ย
เออ เอาหน่อไม้ใส่ลูกอ่ะ
ให้สีขยำ
เดี๋ยวจะทำ
เอาเขาดัน
รักไปเจาะก่อนตัวปลาน่ะ
ใส่ขยำ เอาหน่อไม้ส้ม
กลางมัน
มาจากถุง
มันมีปลารสดาเก็บ
ถุงเดียว
จะปลาดุก ได้ตะนาวันนั้น
นี่หมูทอดยาย
เอานี่เด้อ
ผัดผักบุ้ง
เออ
นู่นน่ะ ผัดผักบุ้ง
นู่นน่ะ จังหวะเนาะ
อันนี้ปลาทอดนี่
ปลาดูเนี่ย
ปลาทอด ปลาทอด
ไข่ไก่ค่ะ
นี่ปลาทอด
ไข่ไก่ด้วยค่ะ
เนี่ย
ไข่ไก่ก็มีว่า
พี่น้อง
มาเด้อ นี่ไข่ไก่เหรอ ไข่ไก่มีต้ม มีต้มกินไหม
กากิน กากินไข่หนึ่ง
เอามางั้นแหละ กินได้แต่ผัก
ฉันก็ว่ามันมาไง กูตรงนี้มันไม่ร้องนี่หว่า
มาไม่ร้องดอก
ไอ้กาเหวงเหรอ
นั่นแหละตาแหวงบอกว่า
เราแล้ว
ฉันไปเมื่อกี้ฉันไปเอาไข่ นี่เดี๋ยวยายศรีว่ากากินไข่หมดไข่
หันไป เฮ้ย ไปเลย มันมาตอนไหนกูอยู่นี่ เหวงบอกกาเหวงเลย
หน่อไม้ส้มอร่อยดีเนาะ
จ้ะ
อร่อยดี
อร่อย
ให้มาส้ม
ต้นไม้ส้ม
นี่ไง
หน่อไม้ส้มกับปลาเลยบ้า
ปลานะ
ตัวหมู
นี่ปลาเวนก็หาย
หมูสามชั้นเนี่ย โม่ดีกว่า
ว่าร้อนๆ ร้อนๆ
อันนี้พอดี โทษน้ำ
แมวเอามาแกงกะนี่ อีโดนนั่นเอาไปผัดกะหน่อ ไอ้กะนี่ ไอ้สามชั้นไอ้
โอ้ขอท่า
พี่น้องเลย แม่บอกป้าปุ๊บ
งานศิลปะหยุดก่อนเด้อตอนนี้ หยุดก่อนหมดงบประมาณแล้ว
รับจ้างดำนาก่อน
อือหือ อย่างอร่อย
เห็นในโทรทัศน์แต่เขานั่นกันแบบนี้ดิตักใส่ปากโอ้ยอร่อย เป็นคนดูก็
มาเด้อ
แม่ที่มันค้ำใหญ่ๆ
ดู
มา
เนาะ
โอ้นั่นแหละฉันชอบดู
เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
อืม
ร่ำเต็มปาก
อืมอีกชื่อผู้หญิงเนี่ย
มาเด้อพี่น้องเด้อว่างั้นเนี่ย
ไปฝืนทำไมฝืนธรรมชาติ
กินไหวขนาด
เฮ้ยแล้วก็เคี่ยวเฮ้ยแล้วก็เคี่ยวเอาพักกินตามกัดพักกัด
กินธรรมดาก็พอแล้ว ไม่ต้องไปกินตาเหลียกตาล้านหรอก
ตัวกูนั่งนักว่า มันจะกินไหวขนาด
เออ
คำนี้ก็อร่อยกันเนาะ
นั้นเกินไหวขนาดนั้น
อ๋อ
พี่น้องเลย
นี่กูว่างี้ดิ
นี่
แม่ตัวยาวๆดีแท้
จะไม่ติดคอนี่เองยัง
เดี๋ยวก็ดูก่อนนะ
นั่นที่ตาย
เรายิงญี่ปุ่นอะปากก็น้อยๆ
คิดมองจักเซนเนี่ยบอกประมาณ 5
อืม
กินแบบ
เซนเนาะ
5 เซนครึ่งเนี่ย
เออ
5 เซนครึ่งเนาะ
จ้ะ
ทั้งหมดสองมือสองไม้สองมือ
งามงาม
ถ้าเขามาเลือกไอ้อิ่มหรอก
แต่ว่ามันขายนี่มันได้อะไรเพราะว่ามัน
เขาเมื่อเนี่ยเขาอยู่มั้ยเหรอ
แต่มันคนที่ตามมันได้สตังค์
เออได้เออได้
อย่างเนี้ยพี่นายมันทำ
อืม
จะเรียนอะไรทำเด็กก็ได้ก็ฉันไปอยู่ก็ ฉันไปเรียนก็ลงเฟซลงไลน์กันเออมากินข้าวด้วยกันมันก็ลงเฟซลงไลน์
นี่เมื่อคืนนี่ฉันเปิดไปเห็น
ฉันก็
นั่งเย็บผ้าโอ้ยอยู่ไหนก็เย็บผ้า ไปนู่นก็เย็บผ้าอยู่นี่ก็เย็บผ้า
ก็บ้า อยู่ ปากเลย
อืม
นั่งยำอย่างเดียว
ก็จีบเนาะ
เราเขาไม่รับไม่มีเวลาเปิดดูสักทีละ
อืมฉันดูเมื่อคืนอ่ะ
เราเป็นเพื่อนกันมันจะเห็นไง
อืม
อืม ลืมหอมลืมหอม
อืมก็ว่าจีว่าอยู่ใครเอาหอมแดงมาเป็นถุงเลย
อืม เอาตรงนี้เลย
เอาสักหน่อยดู
ไปไหนมาเอารถ
เอามาให้กูดามา
อ๋อ
นั่นแหละมาส่งฉัน
โอ้ซื้อมาเช้าเนี่ย
ลงดีแล้วพี่
อืมมาซื้อที่ตรงนี้แหละไอ้นายมารถ
มันลงดี
นั่นมาส่ง
เนี่ย
ลงจมูก
อืม
เฮ้ยเจ้านี่กำลังหับ นั่นพอดีมีเลยเอาหอมเอาพริก จิ้มแล้วพริกจิ้มพริกเลย
พริกจิ้มพริก
เอาผสม
เอาที่ที่เป็นขึ้นมาก็อร่อยแต่หอมแดงใส่
เม็ดพริกจิ้มเม็ดพริก
มันกินได้เนาะ
อืม
ตรงนั้นอยู่ยังมีเลยก็ยอมกินเค็ดได้
กินเผ็ดได้เองเนี่ย
เป็นไง ฝืดคอนี่
อืมเป็นนี่กินพริกอยู่
เฮ้ย
เผ็ดเนี่ย
น่าอร่อย
เองกินพริกกับเองเผ็ดแทน
น่าเผ็ด
ก็จะให้หนักกินก็เห็นพวก จอนวอดกินเข่าด้วย ฝ่าย มุบวับมุบอายเองไปยืนดูมากินข้าวเนี่ยหิวไปเลยบางที
กินให้อร่อยพี่น้องกินไม่อร่อยไม่ต้องกิน
จอมสองไม้สองมืออยู่
จุบจอบจุบจอบเนี่ย
ปลาทอด ปลาชะโดทอด ไม่อร่อยแล้วพี่น้องปลาชะโดทอดนะ ฉันกินทำให้อร่อยแค่นั้นแหละ
วันนี้เต้ไม่มานี่
ไม่น่ากินหมาคือไก่ เลี้ยงหมา ผมเห็นหมา
อะไรอ่ะปะตี
แตงโมน้อยต้ม
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใกล้จะอิ่มแล้วเด้อ
นี่ขนาดข้าวเช้าไม่กินเนี่ย กินกลางวันยังไม่อร่อยเลย มันชาติกินไม่อร่อยอะ
ใครยังไม่ได้กินข้าวตักข้าวมากินเด้อพี่น้องเอ้ย
อร่อยนะ
นะ
แตงโมน้อย
ฉันคือกันมีอยู่พักนึง เออ ตักข้าวมาแล้ว
ก็ประมาณนี้แหละ
มันไม่อร่อย
ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านสำหรับกำลังใจนะ
ถ้าจะอร่อยน่ะ ไม่ต้อง
ก็อย่าลืมกินข้าวเด้อ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่าน แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ
ฉีกฉีก